ขับเป็นไงบ้างครับน้าไก่คันนี้
นิ่งสบาย
นี่ปกตินี่ผมเป็นคนตัวใหญ่นะ ผมสูง170หนัก100กว่านะปกติเคยนั่งพวกรถตู้นี่มันจะแบบว่า เข่านี่จะติดเลยนะข้างหน้าเนี่ย
นั่งสบายครับ
อันนี้รู้สึกว่านั่งสบายมากนะ
ใช่ ช่องแคบช่องแคบ
โอ้น้านี่คือเนี่ยขับรถคันรุ่นไหนก็คือหมดเลยนะเนี่ย
คือของเขา ขับรถเขาขับรถตัวเองมีแต่จอด ไม่ได้เอาไปไหน
แอร์แบบเย็นมาก
แอร์เย็นมานะวันนี้พามาชมรถตู้กัน มาเป็นค่ายของนิสสันฮะ ปี 21เขา ภาพสวยๆรถตู้ สีสวยๆเนียนๆฮะ ภายในครับนะดูเหมือนเดิม เช่นเคยครับเราพามาชมรถ เบื้องต้นในการชมการเลือกดูมือสองต้องดูตรงไหนอะไรยังไงมา ดูเหมือนเดิมเลยครับ คือหัวน็อต ในการสังเกตว่ารถคันนี้มีอุบัติเหตุมาไหมอุบัติเหตุหนักไหม
ไอ้คราบเนี่ยนะครับไม่ใช่คราบสกปรกนะครับ เดี๋ยวบางคนจะเข้าใจผิดว่าคราบสกปรกมันเป็นคราบจระบีจากโรงงานที่เขาป้ายมากับบานพับนะครับแล้วก็บางทีมันมีฝุ่นจับ
ใช่ นั่นแหละครับ ใช่ครับ
ถ้าเราไปทำความสะอาดแล้วออกมันก็จะดูสะอาดแล้วครับแต่ก็ มันจะยังไงนะหมดไม่มีสารหล่อลื่นเหรอ
ใช่แต่มันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดูว่าเฮ้ยรถมันเดิมโรงงานเลยนะแบบนี้เลย
เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็บ่งบอกรถได้ใช่ไหมนะไก่ว่าเดิมไม่เดิม่
ใช มีคราบจระบีหรือกรีดของเขาอะมาเดิมโรงงานอย่างเงี้ยมันทำให้เราดูได้ว่าเฮ้ยรถเดิมของแท้แน่นอน ไม่มีรอยแกะแน่นอน รถคันนี้รถสวยดูเลขไมล์กันก่อนเลย นี่ครับเบาะหนังด้วย เบาะเนียนๆ
เลขไมล์ครับ27,000นิดๆนะครับ ไมล์มาก
เช่นเคยครับเหมือนเดิม ใช้กันยาวๆยันลูกบวชครับ
อันนี้
คอนเซ็ปต์ลูกบวชเลย
เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับ
ใช่ครับ
ระบบแอร์เป็น manual นะครับ
ฮะ ให้มาตัวนี้ เป็น กระจกปรับไฟฟ้านะตัวนี้ถ้าให้มันไฟฟ้ามาฮะ
ปรับไฟฟ้าซ้ายขวาแล้วก็จบมองข้างแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ
แอร์แบ็กคู่หน้าครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ2ตัว
น้าไก่พาไปดูฝั่งซ้ายหน่อยน้าไก่
ครับไป นี้ไปดูซ้ายคอยไปดูข้างในกัน โอ้สูงดีนะฮะ คันนี้ มาดูฝั่งซ้ายกันครับ มาครับ มาดูฝั่งซ้ายกัน เช่นเคย ดูจุดสำคัญสำคัญของรถก่อนเลย ค่อยไปดูรายละเอียดมันครับดูพวกนี้กันก่อน เห็นความว่ามัน ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน เราจะได้เช็คง่ายๆครับสำหรับคน ที่ยังดูรถไม่เก่งไม่เป็นครับ จกไฟฟ้าคู่หน้า เบาะเขายังเนียนๆเลยนะ
เนียนเลยนะ
เนียนเลยไม่ไหม้เลย
นี่เบาะหนังนี้มันพอเลอะแล้วมันทำความสะอาดง่ายไหมนะไก่
ใช่ครับเวลาเลอะบางทีโดนฝนโดนอะไรมาอะไรเนี่ยโดน หรือกางเกงเปื้อนอะไรเงี้ยเช็ดออกง่าย ถ้าเบาะหนังนี่ลำบากกันหน่อยนะ ลำบากเลย โอเค เราไปดูภายในมันเราดูเครื่องมันเลย
เบาะหนังนี่ดีกว่าเบาะผ้าใช่ไหมนะไก่
ใช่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 
อย่างเบาะผ้านี่มันชอบซึมชอบอมฝุ่นใช่ไหม
โหสุดยอดแล้วนะแค่นั้นแหละครับ
น้าก็ใช้เบาะผ้าไม่ใช่เหรอรถน้า
ใช่นั้นโอ้โหเหนื่อยครับเบาะผ้านี่ลำบากต้องแบบ กางเกงเอ้ยอะไรเอ้ยห้ามเปียกเลอะฝุ่นนั่งนี่ต้องระวังครับ งั้น รถเน่าได้ฮะหรือสกปรกเลย เรานี่ดูเครื่องกันก่อนครับเมื่อกี้เลขไมล์น้อยๆเนาะ เราก็ต้องดูเลขดูเครื่องสิ เครื่องสวยนี่เปิดเบาะขึ้นมาง่ายๆฮะ
นี่ครับ น้าไก่ก็จะสาธิตวิธีเปิดด้วยนะครับ
รถตู้เขาจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ฮะล็อก มาครับ ห้องเครื่องสวยๆครับ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะฮะ เครื่อง 2,000 จับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะฮะ จับกับคู่เกียร์ธรรมดา 5 สปีดกัน แอร์เป็นแอร์ manual นะฮะ ปรับแบบ manual เลย ให้วิทยุ มาด้วย
นี่ครับเครื่องเดิมๆ
เดิมๆเลยครับสวยดีฮะ คอนเซ็ปต์ ใช้ยันลูกบวชเหมือนเดิมครับ เกียร์ธรรมดาขับง่ายครับสวย โอเค
น้าไก่รบกวนน้าไก่สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องหน่อยครับวันนี้
ได้ครับได้ครับ ย้ำครับคันนี้ก็เป็นเบาะ ปรับมือนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้าฮะเบาะมืออ่ะฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องสดเงียบครับโอเคไปไปดูภายในกันต่อดีกว่า ว่าข้างหลังเขาให้อะไรมามั่งนะ มาครับ ดูข้างในกัน
ภายในนี่สูงไหมน้าไก่
โอ้เดี๋ยวเหรอเดี๋ยวลองเช็คดู ชนนะครับชนหัวก้มนิดนึง ได้ก้มลงนิดนึง
น้าสูงเท่าไหร่
165ครับ
ผมก็ถือว่าสูงนะ
สูงถือว่าใช้ได้สบายเดินสบายครับ
ก็ ก้มนิดหน่อยฮะ
ใช่เวลาลุกยืนนั่งอะไรเงี้ย
แต่ถือว่านั่งสบายรู้สึกไม่อึดอัดใช่ไหมนะเวลานั่ง
ไม่หนักครับเ
เพราะว่าหัวไม่ได้นี่ ห่างจากหลังคามากนั่งสบาย
บาะเต็ม นั่งสบายนั่งเต็มสบายครับนี่โหจริงเลยนี่ดูตัวเดียวเนี่ย นั่งสบายจริงเลยฮะ ขาไม่หัวเข่าไม่ถึงกับชนกันฮะ
เป็น11ที่นั่งเนี่ยนั่งสบายใช่ไหมนะไก่
นั่งสบายครับ กำลังมีช่องว่างช่องอะไรเดินเข้าออกง่ายฮะ เดินเข้าออกแบบง่ายๆนะ
เนี่ยผมเป็นคนตัวใหญ่นะผมชอบตรงที่ข้างหลังเบาะเขาแยกแล้วแบบว่าเดินขึ้นจากข้างหลังได้
ใช่ครับเนี่ย
ผมชอบมากเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
นี่ครับเดินง่ายๆครับนะนี่ออกง่าย
เดินง่ายมากนี่นะไก่สาธิตให้ดูนะครับ
ๆนี่ครับขึ้นข้างหลังก็ ง่ายๆเลยครับ
อย่างผมนี่ผมคนตัวใหญ่ผมก็คง
อาจจะ
ผมไม่ต้องขึ้นข้างหน้าผมก็เลือกขึ้นข้างหลังอ่ะ
ได้ครับได้ครับแต่ถ้าเปิดหลังความเย็นอาจจะออกไปเยอะแต่สำหรับรถจอดแล้วเดินขึ้นลงผมว่าเดินง่ายอ่ะ ดีด้วยฮะ ออกแบบมาแบบนี้
ก็ขึ้นได้ทั้งประตูข้างแล้วก็ข้างหลังใช่ไหมนะไก่
ง่ายครับ ใช่ครับใช่ ง่ายเลยครับ นี่ฮะ สบายครับนี่นั่งสบายเดินสบายลงสบายครับไม่ ยากเลยเดินสบาย แล้ว ช่องข้างๆช่องระหว่างแถวก็กว้างครับ ครับ ช่องว่างแถวเนี่ยฮะกว้าง เดินเข้าออกสบายสะดวกสบายครับรถคันนี้ รถแล้วก็โดยรอบสี สวยๆ ใช้กันยาวๆตามคอนเซ็ปต์ครับ ยันลูกบวช ถ้าใคร สนใจ อยากดูรถตัวจริงก็เช่นเคยครับมาดูที่ CK18 Group ที่งามวงวานนะฮะ งามวาน47ใช่ไหมนะ
47 43เข้าได้หมดครับ
ใช่ครับมันเป็นเส้นทางที่เชื่อมกันได้ฮะ รถสวยครับสวย นี่สวยๆกันเลย นี่ครับมองกว้างครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาแนะนำดูกันคร่าวๆและจุดข้อสังเกต จุดสังเกตง่ายๆสำหรับคนมือใหม่ที่จะดูรถนะครับ ผมกับน้ายูวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มันเหี้ยมันยาก